ครับผม เมื่อนี้นะครับเกษตรกรนะครับ อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะเพิ่นได้ ซื้อโดรนการเกษตรกับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงเฮาวันนี้มารับโดรนเองนะครับ <laughs> เพิ่นมารับโดรนเองเลยที่ศูนย์นะครับเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังทำหน้าที่ calibrate เครื่องครับผมให้ลูกค้าได้เห็นเลยได้ครับว่าการใช้งานแบบใดเบื้องต้นนะครับเนาะนี่เพิ่นมารับอยู่ที่ศูนย์คูโบต้าบ้านดุงเลยครับผม นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่นเล็กน้อยนะครับเนาะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงครับเนาะลูกค้ามาจากชัยภูมินะครับเนาะ
ครับมาจากชัยภูมิครับ
มาจากชัยภูมิเลยมาซื้อโดรนการเกษตรที่คูโบต้าเอเชียบ้านดุง
ครับ
เป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้าดุงไหมครับเนี่ย
ครับเป็นลูกค้าเก่าครับ
ครับผมเอาผมบอสัมภาษณ์หลายเดี๋ยวสิทำหน้าที่
ครับ
มารับโดรนเองพอใจนะครับเนาะสินค้า
ครับก็พอใจอยู่ครับ
ครับผมครับผมตอนนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่นมาชมเลยครับมาเมืองเองเลยอยู่ร้านนะครับคูโบต้าบ้านดุงเฮาว่า โดรนทำหน้าที่แบบใดนี่มาแกะกล่องกันเลยครับนี่ครับนี่มาแกะกล่องเลยนะครับ นะครับเพิ่นมาแกะกล่องเลยนะครับมาเมืองเลยว่ามันทำงานแบบใดเป็นไดมากเลยครับผมนี่ นะครับผม ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาครับผม นะครับ ครับ นี่คือ T20P นะครับเด้อ T20P โดรนการเกษตรนะครับเนาะนี่ครับ คูโบต้าบ้านดุงเฮาจะให้ลูกค้ามาเมืองนะครับมาทดสอบที่อยู่ร้านอยู่ศูนย์เลย นะครับนี่ครับสินค้าเราดีพร้อม นะครับ <laughs> ลูกค้าประทับใจครับ นี่มาจากชัยภูมิไปแล้วครับเนี่ยนะครับ ประทับใจแห้งเพิ่นว่านะครับ เพิ่งพอใจได้สินค้าแล้วนะครับเห็นแล้ว นะครับ อันนี้เฮา ทุกอย่างนะครับบริการนะครับถูกบริการดีไม่ได้ครบที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับนี่คือโดรนการเกษตร T20P ครับผม นี่คือการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าการพ่นการทำงานเป็นแบบใดครับ นี่นะครับได้ นะครับเป็นโดรนการเกษตร T20P นะครับ ลูกค้าเพิ่นอยู่จังหวัดชัยภูมิครับมาซื้อแทรกเตอร์ MU57 นะครับนำผมเซลเกมนะครับมาเป็นลูกค้าของเซลเกมโดยตรงเลยครับผมแล้วก็สนใจเรื่องโดรนครับซื้อเพิ่มครับ <laughs> เอกสารพร้อมอนุมัติปุ๊บนะครับนี่ครับรับโดรนเลยนะครับมืออื่นนะครับเพิ่นที่เดินทางนะครับ อาจารย์นวัดที่ไปส่งอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารพี่น้องนะครับ นี่ครับทำการ test เครื่องให้เมืองเลยครับนะครับ นี่คือการบริการนะครับของคูโบต้าเอเชียบ้านดุงของเรา นะครับผมครับนะครับขอบคุณนะครับ FC ที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับเป็นกำลังใจนะครับเนาะ อันนี้ดีแล้วบอกต่อนะครับเนาะนะครับดีแล้วบอกต่อ นะครับ ลูกค้าเพิ่นได้มาเมืองมาเห็นประทับใจนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในการ ทุกขั้นตอนนะครับเนาะคูโบต้าเอเชียดุงเฮาเก็บทุกขั้นตอนให้ลูกค้าประทับใจ นะครับ ครับนี่เห็นประสิทธิภาพนะครับ ทุกลำนะครับที่ซื้อจากคูโบต้าเอเชียบ้านดุงเฮานะครับจะมีการ test เครื่องให้ลูกค้าเมือง นะครับใส่งานลูกค้าเมืองนะครับคือเอาไปใส่งานเลยครับ <laughs> นี่ครับเอาไปนำไปใส่งานได้เลยครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไว้เป็นแท็กเตอร์มือหนึ่งมือสองพี่น้องครบทุกมือโดรนการเกษตรพร้อมเลยครับนี่ ดีแล้วบอกต่อด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ฝากกดติดตามให้นำนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือ ลูกค้านำไปใส่ได้เลยนะครับ ใบอนุญาตการบินนะครับใบครอบครองทุกอย่างร้านเขาเห็นหมดครับผมนะครับบริการลูกค้า นี่ครับ นี่คือการฉีดพ่นนะครับนี่ครับผม นะครับนายช่างไงเขาอาจารย์กำลัง ทดสอบให้ลูกค้าเมืองการหมุนนะครับการเฮ็ดทุกอย่างนะครับเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเขาจะไปสอนให้ลูกค้า2 วันที่บ้านนะครับเนาะอันนี้คือเบื้องต้นครับนี่เบื้องต้นพี่น้องเบื้องต้น นะครับนี่คือเบื้องต้นนะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับเนาะ ครับผม ครับในระหว่างนี้นะครับเนาะผมก็ จะเฮ็ดคลิปเป็นสันให้พี่น้องเมืองละกาติดตามนะครับในเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองพี่น้องว่าจะเป็นแท็กเตอร์ว่าจะเป็นโดรนการเกษตรนี่ครับ มือเดินทางแต่เช้าครับไปที่จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเพิ่นได้เห็นประสิทธิภาพแล้วนะครับเนาะ นี่ครับในการลงจอดพี่น้องแบบเนียนเลยนิ่มๆครับพี่น้องเนาะ นี่ครับคือโดรนการเกษตรที่ 20P พี่น้อง นะครับดีแล้วบอกต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้ามาเมืองเองโอ้ ประทับใจเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่นเล็กน้อย <laughs> นะครับผม
ไปลองอยู่บ้านดีกว่าอยู่นี่มันบ่รู้
ครับผมเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงขอสัมภาษณ์นิดนึงเห็นแล้วเป็นยังไงตื่นเต้น
เห็นแล้วก็ดีอยู่ครับตื่นเต้นครับ
ครั้งแรก